สวยขั้นเทพ นางฟ้าไม่กล้าทำค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า เปลือยเปล่าไม่มีสีแม่ต้องบอกว่างานนี้ไม่มีสีใดๆปะปนอยู่บนใบหน้าค่ะ นี่คือหน้าสดของแท้ ไม่กลัวคนถูกว่าแอบถ่าย ดาราสาวปางเขินถูกแซวแย่งงานนักร้อง หลังขึ้นสเตจโชว์พลังเสียงปลื้มคนชมว่าหน้าสดสวยมาก เปิดตัวแบบเป็นการแคมเปญนะคะ เจ้านางสายเปย์ ชวนช็อป แป้งพับ ลุ้นรับรางวัลใหญ่ ณ ห้องบอลลูนวิภาวดีซี โรงแรมเซ็นทราแกรนด์ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่างานนี้หลายคนก็รอติดตามค่ะ ภายหลังจบงานสาวปางเปิดใจ ถึงการรับงานร้องเพลงนะคะ จนเพื่อนในวงการที่เป็นนักร้องเนี่ยแซวว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมาทำให้ตกงานนะ และก็หน้าสดสวยจนกลายเป็นไวรัลเลย นางเอกสาวเผยว่าตอนแรกหนูก็คิดว่าไปร้องเปิดต้นคริสต์มาส แต่พอไปถึงโอ้โห หนูก็ดีใจนะ เพราะมันเป็นหนึ่งในความฝันเลย วันนั้นเนี่ยเต็มที่มาก เสื้อผ้าหน้าผม มีคนคอมเมนต์แซวว่าเป็นนักร้อง คือขนลุกซ่าเลยนะ คือดีใจมาก ถ้าจ้างอีกหนูก็ไปอีกนะ ปกติหนูก็มีไปร้องเพลงบ้าง แต่จริงๆก็นิดหน่อย2เพลง แต่งานนี้5เพลงเลย คือเขามีเวลาให้1ชั่วโมง ถ้าไม่ติดงานเนี่ยหนูจะร้องสัก10เพลง คือหนูเป็นคนมีความสุข อยากจะร้องเพลงให้คนฟัง ตอนนั้นหนูลุ้นนะคะว่ามีคนดูไหม เพราะว่าถ้าเป็นนักร้องเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่ามีแฟนเพลงของเขา แล้วมันเป็นคริสต์มาสด้วย เราเองก็คือเขาจะไปกินข้าวไหม แล้วพอเราไปเห็นคือคนเยอะ เราก็เต็มที่มาก เราเองก็เล่นไวโอลินได้เป็นความสามารถ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา คือตอนที่เราเล่นไวโอลินเนี่ยมันเรื่อยๆ มีงานโชว์ไวโอลินมากกว่าร้องเพลง จริงๆแล้วมันตื่นเต้นกว่าการร้องนะคะ เพราะว่าถ้าได้ร้องเพลงมันจะเป็นแววตาที่ยิ้มแย้มและมีความสุข แม่ต้องบอกว่าเผยภาพลุคนี้เนี่ยทำเอาใจละลายกันเป็นแถวค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ